สวัสดีครับ วันนี้ก็มีตัวมินะครับ หรือมิเนี่ยนะครับ Xiaomi smart projector นะครับ ตัวนี้รุ่น น่าจะเป็นรุ่น 2 นะ ก็ มาด้วยอาการ ภาพฟุ้งเบลอนะครับ ก็คือภาพสีนะออกครบอยู่ครับ แต่ว่า สิ่งที่ ตามมาก็คือภาพมันจะออกฟุ้งนะครับ ก็เดี๋ยว มาทำการแก้ไขในส่วนของตัวภาพฟุ้งภาพเบลอนะครับ ก็ มาดูกันเลยครับว่ามันฟุ้งเบลอแบบไหนนะครับ ในส่วนของอาการภาพฟุ้งภาพเบลอนะครับ เราจะมาโฟกัสที่เลนส์เลยนะครับ อันนี้เหมือนกับว่า เหมือนมีเป็นน้ำยาอะไรมาพ่นใส่หรือเปล่าไม่มั่นใจ เดี๋ยวก็มาโฟกัสตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอดนะครับ ดูก่อน โอเค เครื่องยังไม่ผ่านการรื้อมา โอเค โอเคเลย เดี๋ยวผมจะทำการถอดเลยนะครับ ครับ หลังจากที่เราแยกชุดเลนส์นะครับ ชุดเลนส์ชุดโฟกัสออกมาแล้วนะครับ ก็จะเจอในส่วนที่มันเป็นเขม่าเป็นคราบนะครับ เห็นไหมครับ นี่แบบนี้เลยนะ ชุดนี้แหละครับที่ทำให้ภาพฟุ้งภาพเบลอนะครับ เวลา จุดโฟกัสของเลนส์นะครับ ชุดโฟกัสชุดนี้นะครับ เขาจะ ชุดเลนส์ชุดนี้จะไม่ได้มาไปจะไม่ได้ไปโฟกัสที่ dmd ข้างในนะครับ เห็นไหมที่เป็นเงาๆเหมือนกระจกนะครับ เขาจะไม่ได้ไปโฟกัสที่จุดนั้นนะครับ รุ่นนี้เขาจะมาโฟกัสที่จุดนี้ครับ นี่เลยข้างหน้านี้ครับ ถ้าไม่มีตัวนี้นะผมเคยลองนะ ถ้าไม่มีตัวนี้นะครับ ปรับโฟกัสไม่ได้เลยนะครับ ก็ต้องมีกระจกชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้จะทำงานเหมือนกับเป็นสนามแม่เหล็กนะครับ คือเวลาทำงานปุ๊บมันจะสั่น ถ้าฟังดีๆนะครับ เวลาเปิดเครื่องปุ๊บจะได้ยินตัวนี้ครับ มันจะจี้แต่แบบเสียงความถี่สูงมากนะครับ ตัวนี้ความถี่สูง ไม่ใช่เสียงพัดลมนะครับ เสียงตัวนี้คือเป็นระบบของตัว เหมือนเป็นม่านนะครับ เป็นม่านเวลา โฟกัสจุดโฟกัสภาพจาก dmd จะมากระทบที่ตรงกระจกชิ้นนี้นะครับ แล้วก็เลนส์ชิ้นนี้นะครับ จะมาโฟกัสที่ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ครับ ตัวนี้ไม่ได้ โฟกัสที่หน้าชิปนะครับไม่เหมือนบางรุ่นนะครับ บางรุ่นจะโฟกัสที่หน้าชิปนะครับ คือไม่มีชิ้นนี้ก็ภาพก็ยังชัดปกตินะครับ แต่ถ้าตัวที่มีชิ้นนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ จุดโฟกัสมันจะอยู่ในจุดในชิ้นนี้นะครับ เหมือนโปรเจคเตอร์พวก LCD ก็เหมือนกันที่มีกระจกบางๆ 1 ชิ้น แล้วก็กระจกโพลาไรซ์อะไรพวกนี้ครับ ตีกระจกบางๆชิ้นนั้นนะครับ จะเป็นจุดที่ทำให้ภาพมันโฟกัสนะครับ มาคือให้ภาพตกกระทบที่ตัวหน้าตัวนี้ หน้า กระจกนะครับ หน้าเลนส์ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่เลนส์นะ เป็นเหมือนกระจกเป็นม่านนะครับ ตัวนี้แล้วก็ค่อย โฟกัสออกเป็นภาพอีกทีหนึ่งนะครับนะผมลองถอดแล้ว คือภาพนี้เบลอหมดเลยครับ มองไม่เห็น ถ้าใส่เข้าไปปุ๊บ หรือมีกระจกอะไรตรงนี้มาใส่มารองรับตรงนี้ปุ๊บ ภาพก็จะชัดนะครับ แล้วก็ความหนาของกระจกก็มีผลนะครับ กระจกบางไป ก็ไม่ได้ <laughs> กระจกหนาไปก็ไม่ได้ ต้องเป็นกระจกขนาดไซส์ความมิลของกระจกนะเท่ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดมาให้ดูนะครับ ผมหมุนน็อตออกแล้วนะครับ ตัวนี้ยังไม่เคยถอดนะครับ ถ้าจะไม่เคยถอดนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยเห็นไหมซิลิโคนที่เขาอัดกันฝุ่นไว้ตัวนี้มันจะแน่นหน่อยนะครับ ต้องงัดออกมานิดนึงนะครับ นี่ ยังติดอยู่เลย มันเป็นเหมือนซิลิโคนกาวนะกันฝุ่น ความยืดหยุ่น โอเค หลุดออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นเหมือนกับกระจกบางๆ เป็นม่านนะครับ นี่เห็นไหมที่ว่าผมบอกว่ามันเป็นแม่เหล็ก เป็นแม่เหล็กสนามแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ เวลาทำงานมันจะสั่นนะครับ คือสั่น ดึงขึ้นดึงลงนะครับ เป็นความถี่นะครับ นี่ เนี่ยเห็นไหมโยกได้นะครับ มันจะโยกได้ เดี๋ยวขั้นตอนในนี้อ๋อลืมไปว่า กระจกชิ้นนี้ว่ามันหนา หนานะครับ เดี๋ยวผมดันออกมาให้ดู ถอดได้นะครับ ทีนี้ถอดได้ โอเค ถอดออกมาแล้ว นะ ก็ผมต้องเอาตัวนี้มาล้างนะครับ เพราะว่าลูกค้า เขาขอแค่ล้างนะครับ เนี่ยความหนาของกระจกอยู่ประมาณนี้นะครับ ต้องหนา ถ้าเราหากระจกอะไรมาแทนนะครับ คือต้องหนาเท่ากันนะครับ ภาพถึงจะโฟกัสออกมาตรงเป๊ะนะครับ ตามที่เขาคำนวณมา ตามที่ระยะที่เลนส์ที่เขาตั้งไว้นะครับ โอเค ก็ตอนนี้ก็ น่าจะเขม่าด้านเดียวนะครับ นะ เขม่าด้านนี้นะ เดี๋ยวผมจะทำการล้างคลีนนะครับ แล้วก็ค่อยมาดูภาพนะ คือแค่นี้ล้างทำความสะอาดอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ถ้าเปลี่ยนก็มีเปลี่ยนนะครับ แต่ต้องได้สั่งนะครับ ครับ หลังจากล้างแล้วก็ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ในส่วนของตัวกระจกที่ว่ามันเป็นเขม่านะครับ แต่ว่าสิ่งที่เห็นไหมผมจะตะแคงให้ดูสิ่งที่ยังติดอยู่ก็คือตรงนี้เห็นไหม ก็คือสารเคลือบตัวนี้มันเริ่ม เสื่อมไปด้วยนะครับ ก็เลย ทำให้ภาพที่ออกมาก็น่าจะโฟกัสได้เป็นบางส่วนนะครับ บางส่วนก็จะน่าจะชัด บางส่วนก็น่าจะ เบลอนะครับ แต่ว่าดูผ่านเลนส์แล้วก็น่าจะ กล้องไม่ยอมโฟกัสไปข้างนอก โอเค โฟกัสให้แล้ว อันนี้ ผ่าน โอเคนะครับ นี่ผ่าน กล้องทะลุผ่านเลนส์นะครับ โอเคนะ ก็ถือว่าใสเท่าที่ได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าให้สวยก็คือแนะนำให้เปลี่ยนนะครับ ถ้าจะได้ภาพที่สวยงามเลยคือ ถ้าเป็นแบบนี้คือภาพจะ โฟกัสได้เป็น พูดง่ายคือชัดไม่ทั่วจอนะครับ แบบนี้นะ โอเคนะลูกค้า request มาแค่นี้ก็ทำตามให้ลูกค้านะครับ เพราะผมเสนอไปแล้วว่าก็ลองล้างดูก่อน ถ้าไม่ได้ ถ้าไม่สวยงามก็เปลี่ยนต้องได้เปลี่ยนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาประกอบเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวมาลอง test กันเลยครับ ครับหลังจากประกอบนะครับ ผมก็จะมา test ดูนะครับอาการที่จอฟุ้งจอเบลอนะครับว่ามันหายไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้ยังไม่หนักนะครับยังแก้ไขได้อยู่ แต่ว่าจุดที่เห็นในส่วนตรงกลางพอเวลาฉายภาพออกมานะครับ ก็จะ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ คือแทบจะมองไม่เห็นเลย เพราะว่า มันยังพอล้างออกยังเป็น clean แล้วตรงที่มันด่างๆที่เห็นแต่เห็นนะตัวนั้นนะคือ ไม่มีผลในการแสดงผลนะครับ ในส่วนของตัวจอดูดีๆนะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวน่าจะไป เดี๋ยวผมไปหน้าโฟกัสดีกว่าครับตอนนี้ลูกค้าตั้งกลับหัวมานะครับ เขาน่าจะห้อยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมไปให้เห็นภาพที่ว่ามันชัดกว่านี้นะครับ ด้านบน เดี๋ยว ต้องกลับเอาตัวนี้กว่า โฟกัสเลย จะได้ เห็นความชัดเจนนะครับนะ จะได้เห็นว่าภาพตอนนี้กล้องกำลัง เครื่องกำลังโฟกัสอัตโนมัติอยู่นะครับ สีรุ้งที่เห็นนะครับ มันเกิดจาก ตัวระบบ dlp นะครับ ถ้าออกกล้องนะครับ มันก็จะเป็นสีรุ้งอยู่แล้วนะครับ จะเป็นรุ้งแบบนี้นะครับ ถ้าเวลากล้องเราฉายภาพออกมานะครับ แล้วก็นี่ back กลับ ให้ดูภาพโดยรวมในส่วนของตัว แอปดีกว่าครับในส่วนของตัวแอปนะครับ ก็จะ ดูใกล้ไหม <laughs> ดูใกล้มันเห็นเป็นรุ้งนะครับ ก็เดี๋ยวประมาณนี้นะครับ ก็คือในส่วนของตัวแอปที่ขึ้นโชว์นะครับ ก็จะชัดหมดทุกตัวเลยนะครับ จากที่เป็น ภาพจะฟุ้งนะครับ เวลาจะขอบตัวนี้จะฟุ้งเป็นเบลอออกมาเลยนะครับ ก็จะชัดเจนนะในส่วนของตัวจอที่ฉายออกมาครับ ก็สามารถล้างทำความสะอาด ก็สามารถคืนชีพ <laughs> ให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ผมคิดไม่แพงนะครับรื้อทำความสะอาดนะครับ แต่ถ้า แค่รื้อทำความสะอาดก็อีกราคาหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเครื่องร้อนแล้วก็ซิลิโคนแห้ง อันนี้ก็อีกราคาหนึ่งนะครับ ถ้าบวกกันก็จะคูณ2ก็จะราคาก็จะถูกลงมานะครับ ถ้าแยกกันทำนะครับคือราคาก็จะแพง สนใจติดต่อ สนใจราคานะครับติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวคุย เพราะว่าแล้วแต่ละเคสก็ราคาจะไม่เท่ากันนะครับ แล้วแต่ความยากความง่ายนะครับ ก็สนใจทักมาได้นะครับ BKJ Mac 7 นะครับ รับซ่อม MacBook Notebook Projector นะครับ ก็ 0852408879 ซอยพหลโยธิน 72 แยก 1 นะครับ ก็มีปัญหาปรึกษาได้ครับ ปรึกษาฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายครับ แล้วก็ขั้นตอนการตรวจเช็คก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่ซ่อมไม่คิดเงินครับผม ขอบคุณครับ